สวัสดีค่ะ ทุกคนก็อยู่กับในช่องแพรวาอีกแล้วนี่จ้านะคะ วันนี้วาจะทำคลิป unbox ของเป็นครีมตัวนี้เลย Cathy Doll Niacinamide วิตามิน บี สาม ตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงผิวสวยใส แล้วก็มีความเป็นแบคทีเรียที่มันดีที่สุดนะคะ ตัวนี้ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเนาะซื้อมาจากร้าน Eve and Boy ในสาขา สาขาเซียน เอ้ย เดอะมอลล์ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ก็ไปตามกันได้นะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้าใครชื่นชอบตัวนี้นะคะ ก็แบบมันออกมาใหม่แหละ แต่ว่าแฟนวาก็ไป เห็นใน ไหนสักที่นึงเหมือนกับว่ามันออกมาก่อนแล้วแหละ แต่เราไม่ได้ตำเพราะว่าแฟนเราตำก่อนแล้วไง แล้วก็แบบบอกว่ากลิ่นมันหอมมาก มันดูใช้ดี ลดความหมองคล้ำด้วย แล้วตอนนี้คือเป็นวิตามิน บี สาม เข้มข้น tone up ผิวกระจ่างใสได้จริงนะคะ เพราะว่าแฟนวาเคยใช้อยู่ แล้วก็กลิ่นหอมละมุน เป็นแบบกลิ่น bright ซากุระหอมละมุนแบบชุ่มฉ่ำเลย แล้วก็ทำให้ซึมซับ ไว้แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้สไตล์ผู้หญิงผู้หญิงที่ชอบทาครีมเนี่ย อันนี้น่าจะใช้ดีที่สุดสำหรับ คุณสาวๆนะคะ จบค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ระหว่างนี้แพรวะ ทุกคนคิดว่าแพรวาเนี่ยเป็น นักรีวิวได้ไหมเอ่ย นี่ตัวนี้ ไปตามกันเลยนะ จะที่ไหนก็ จะสาขาไหนก็ได้ห้างไหนก็ได้ แต่ขอให้มีร้าน Eve and Boy อ่ะ เข้าไปแล้วบอกว่าหนูจะมาซื้อครีมของ Cathy Doll Niacinamide B วิตามิน บี สาม body lotion แบบ body lotion เลยนะคะ ไปตามกันเลย I love I love Cathy Doll ต่อมา ต่อมานะคะ ก็จะทำคลิป unbox อีกอันหนึ่งนะคะ คือน้องตัวนี้เลยค่ะ น้องลิปสติกสีแดงตัวนี้ทาแล้วนะคะ สีสวยมาก มันคือ Delish Me นะคะ Delish Me ว่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ ว่าไม่ได้เก่งอังกฤษเนาะแต่ว่าน้องตัวนี้ทาแล้วดีมาก น้องแบบออกแดงๆละเรื่อละเรื่อนิดนึงเวลาทา ทุกคนจะชื่นชอบว่า เออทำไมออกแดงอันนี้ลองใช้แล้ว มันใช้ดีมาก ตอนแรกน้องจะเป็นออกแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ลองเกลี่ยดูจะสีจะสวยเลย นี่น้องจะเป็นสีแบบนี้โทนแบบออกส้มๆส้มอิฐ ออกพอเกลี่ยมันจะออกส้มอิฐ นะคะแต่ว่าพอจิ้มจริงๆมันคือน้องแดงน้องแดงแบบ ซื้อมาจากเอ่อ เดอะมอลล์บางกะปินะคะราคาห้าสิบเก้าบาทตัวนี้ราคาไม่แพงเลย คือมันห้าสิบเก้าบาทของแท้ของจริงของแท้จริงๆมือหนึ่งนะคะไม่ใช่มือสองอันนี้ว่าใช้มาแล้วหนึ่งวันเต็มๆก็คือวันนี้ นะคะช่วยไปตำกันด้วยนะราคาถูกมากไปซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy ทุกสาขาเลยนะคะจะอยู่ไหนของห้างก็ตามเถอะแต่ก็ไปตำกันได้นะคะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะทั้งหมดมีสามครีมนะคะ unbox ก็จะมีของน้องตัวนี้น้องลิฟแล้วก็ของ ครีมคูบอน บี สาม ไม่พอมาเป็นเคที่ดอก บี สาม ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้ากับคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บปูจุ๊บปู I love you คัน I love you เอฟ ซี ทุกคน ต่อจาก ต่อจากเมื่อกี้นะคะคือนี่เลย ครีมของคูบอนนะคะครีมคูบอนนี่ถามว่าใช้ดีไหมเนี่ยแพรวายังไม่รู้เนาะแพรวาไม่ได้ทำคลิปที่สิทธิ์ให้เขาแต่ว่าอันนี้คือว่าทำ unbox ของของตัวเองเนาะ อันนี้เป็นครีมของคูบอนนะคะเป็นครูดังใน TikTok ในตอตอนะคะมาดูกันว่าน้องเนี่ยมันดีไหมเพราะว่า โทนของน้องอ่ะมันดูสีออกเหลืองแต่ทาจริงๆอาจจะดูขาวก็ได้ แพ็กเกจถามว่ากล่องนางถ้าเป็นกล่องเนี้ยใครๆก็ทำได้ถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นกล่องของคูบอนเองจริงๆเขาบอกว่าคูบอน บี สาม Whitening Body Cream เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายด้วยสารสกัดมาจาก บี สาม เข้มข้นและช่วยบำรุงผิวกายให้ดูกระจ่างใสคง ชุ่มชื้นให้แก่ผิว ซึ่งดูแลผิวให้ดูมีสุขภาพดี ไม่พอนะคะตัวนี้ก็จะทำให้ดูแลเป็นผิวกระจ่างใส นะคะ แล้วก็ดูนุ่ม น่าสัมผัสแล้วก็อีกอย่างคือ ทาทากายตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยให้แบบคงแบบความเป็น เนื้อครีมไม่ใช่เนื้อเซรั่มเนาะเนื้อจะไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนแบบครีมตัวอื่นอันนี้มันก็จะมาซีลเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราปลดออกมา เราปลดไม่ออก จะเออเออแล้วก็ปาดไป นี่นะคะเป็นเนื้อครีมแบบออกเหลืองๆนี้ เดี๋ยวลองทาดูก่อนนิดเดียวนะคะ ทาหลังมือนะคะเพราะว่าเอ้ย มันติดลิปอะ เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงแต่ที่รู้ๆมันไม่เหนียวมันซึมซาบไวมากตอนนี้คือมันแบบซึม คือเพิ่งทาเองนะคือซึมแล้วอะ มันเริ่มซึมแล้วอะทุกคนคือเราทาน้อยไงประเด็น หอม มันหอมแบบหอมธรรมชาติอะทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหมหอมธรรมชาติเขาบอกว่าใช้ดีมากก็เลยลองมาตำดูลองมาซื้อดู เห็นอาจารย์บอลรีวิวแล้วทำคลิป TikTok อะไรเงี้ยค่ะ อืมให้เทียบเลย ข้างนี้ทาข้างนี้ไม่ได้ทา มันยังไม่ขาวหรอกภายในวันเดียวอะ แต่ให้ดูว่าอันนี้คือทาแล้วจริงๆนะ เอ้ยเดี๋ยว อืม เห็นชัดยัง อืม อันนี้คือทาแล้วนะคะ มันซึมไหมมันซึมไวมาก ครีมคูบอลนะคะ ใครชื่นชอบครีมของคูบอลเนี่ยไปติดตามคูบอลได้ใน TikTok เนาะ คือคูบอลแกเขาก็เป็นคนดีน่ารักสวย แกเป็นตุ๊ดไง เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เราก็ชอบแกตรงที่ว่าแกเป็นคนดังแล้วแบบ ไม่ลืมตัวเองอะ่ะ คือดังแล้วไม่ลืมตัว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวว่าจะทาก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวใช้ภายในคืนนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าผิวแพรวาจะดีขึ้นไหม แต่ก่อนหน้านี้วาใช้ครีมตัวนี้ไปน้องซิต้า แต่น้องซิต้าเนี่ยวาวาทาเฉพาะตอนเช้า จะได้ล็อกผิวแบบมี H H Y A นะคะ ไฮยาลูรอนิก ก็จบไปเป็นอันสิ้นสุดของน้อง ครีมคูบอลนะคะ เพราะเห็นว่ารีวิวดีมาก ราคาสามร้อยกว่าบาทก็เลยลองตำดู อาจจะใช้ดีก็ได้ แต่ว่าสำหรับวานะคะ มาทำคลิป เอ่อ unbox ของที่ซื้อมาเนาะ ก็ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่วาด้วยนะ หรือใครชื่นชอบครีมคูบอลนะคะ ไป ไปตำกันได้ที่ใน TikTok คูบอลเนาะ พิมพ์ว่าคูบอลเดี๋ยวอาจจะเจอเห็นหรือไม่ก็พิมพ์ ชื่อสินค้าว่าเป็นคูบอล บี สาม Whitening Body Cream อันเนี้ยไปได้เลย หรือจะแคปรูปนี้แล้วก็ ทำเหมือนแบบ ถ่ายรูปแล้วมันสแกนแล้วมันก็จะมาเป็นสินค้าตัวนี้เนาะ ไปซื้อกันได้นะ ของแท้ต้องเป็นคูบอล ตัวจริง เขามีวันหมดอายุให้ด้วยนะ ในตรงกล่องแล้วก็ วันที่ผลิต นะคะ อย่าลืมไปตามกันนะ ปักตะกร้าด้วย อย่าลืมไปเอาตะกร้าใน TikTok ไปกดใน TikTok ได้เลยนะ เขียนว่า คูบอล บี สาม ไปได้เลยจ้ะ รักนะจุ๊บๆของคูบอล